Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเว็บโพสฟรีประกาศฟรีที่มี traffic ราวๆ หนึ่งแสน visitor นะครับ เรียกได้ว่าเว็บแต่ละเว็บก็คือมีผู้เข้าชมในแต่ละเดือนประมาณ หนึ่งแสน นะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้รวบรวมมาแล้วราวๆ ห้า เว็บไซต์ ให้คุณไปโพสต์โฆษณาขายสินค้ากัน โปรโมทเว็บไซต์ โปรโมทสินค้า โปรโมท root link หรือโปรโมท ที่ต้องการให้คนรู้จัก ลิงก์ของเราสินค้าของเรานะครับ เรามาเริ่มกันเลยที่เว็บแรกนะครับ ก็คือเว็บของ พันทิป market dot com ซึ่งเว็บนี้ก็คือสามารถไปลงโฆษณาฟรีได้ แล้วเราเว็บนี้ พันทิป market dot com แล้วเราจะรู้ว่า traffic เท่าไหร่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ก็ พันทิป market dot com ผมได้รวบรวมมาแล้วอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น คนต่อเดือน July นะครับ ก็คือประมาณเดือนของ กรกฎานะครับ ก็อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น เยอะไหมเยอะนะครับ นี่คือเว็บแรกครับ ไปที่เว็บที่สอง เว็บขายดี ดอท คอม อันนี้ก็สามารถที่จะลงขายได้โดยคลิกตรงนี้นะครับ ก็จะมี classify หมวดหมู่ต่างๆ เราก็สามารถไปลงได้ นี่คือตัวอย่างนะครับ เว็บขายดี ดอท คอม มีผู้ชมอยู่เท่าไหร่ เว็บขายดี ดอท คอม July เช่นเดียวกันนะครับ อยู่ที่ห้าล้าน ห้าล้านสี่ ประมาณ ห้าล้านห้า คน นะครับ ห้าล้านคนที่เข้ามาทำการซื้อขายในเว็บนี้นะครับ นับว่าสูงพอสมควรเลยนะครับ ไปที่เว็บที่สามกัน ก็คือเว็บ ซี เอ็ม Price ซี เอ็ม Price ก็ถ้าเดาไม่ผิดรู้สึกจะเป็นบอร์ดของทางพวกข่าวเชียงใหม่พวกอะไรเงี้ยฮะ ก็สามารถลงโฆษณาฟรีประกาศฟรีได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บบอร์ดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถไปลงได้เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ เราก็เข้าไปเนี่ยสร้างกระทู้ใหม่ได้ที่นี่นะครับ ก็เว็บ ซี เอ็ม Price มีผู้เข้าชมอยู่ที่เท่าไหร่ ผมได้รวบรวมมาแล้ว ซี เอ็ม Price อยู่ที่ หนึ่งแสน นะครับ ของเดือนกรกฎาคมเช่นเดียวกัน หนึ่งแสนหนึ่ง นะครับ นับว่าเยอะพอสมควรเลยครับ ไปที่เว็บที่ สี่ คือเว็บ ไทย second hand dot com เว็บ ไทย second hand dot com คือขายพวกสินค้ามือสอง แต่ว่าเราสามารถไปลงพวกสินค้ามือหนึ่งหรืออะไรก็ได้นะ ก็ อันนี้ก็จะมีหมวดหมู่เช่นเดียวกันเนี่ยเออจิปาถะ สามหมื่นเก้าพัน เกือบ สี่หมื่น เลยนะเครื่องดนตรีโอ้โห ทุกอย่างก็เยอะเลย สี่หมื่น ห้าหมื่น รายการเลยนะครับ เว็บไทย second hand dot com เรามาดูกัน ไทย second hand dot com นะครับของ July หนึ่งแสนหนึ่ง ประมาณ หนึ่งแสนเก้า อ่ะ หนึ่งแสนหนึ่ง นะครับ ก็เยอะพอสมควรเลยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเว็บนี้เราก็ไปลงฟรีได้ ทุกอย่างที่ผมแนะนำคือเว็บไซต์ที่สามารถลงฟรีได้หมดครับ ก็มาที่เว็บที่หนึ่งเว็บที่ห้านะครับ ก็คือเว็บ plaza thai dot com เว็บนี้อาจจะเป็นต้องบอกว่าเว็บนี้ก็คือเว็บลงประกาศฟรีเช่นเดียวกันคลิกตรงนี้ครับนะครับ แต่ว่าก็มี traffic เยอะพอสมควรนะครับ ก็ไปดูกันว่าอยู่ที่เท่าไหร่ เว็บนี้ก็ plaza thai dot com อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่นสี่ ห้าหมื่นสี่ นะครับ ก็ไม่เร็ว พูดได้เลยว่าไม่เร็ว เราก็สามารถไปลงฟรีได้เช่นเดียวกันนะครับ มาที่เว็บที่หก ผมแนะนำเว็บนี้เชียงราย เชียงรายโฟกัสผมไปหามาแล้ว ก็คือเป็นเว็บบอร์ดเหมือนกันนะครับ ลงประกาศฟรีอะไรได้เลยนะครับ ก็สมัครก่อนนะ แล้วก็ลงเนี่ยจะมีพวกกระทู้ต่างๆ แจกของฟรีสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยโหมีคนดู นี่อันนี้หลักล้านป่ะ หลักล้านห้าเลยนะครับ โหนับว่าเยอะมากครับผม ก็สมัครแล้วก็สามารถไปลงได้ ถามว่าคนลงอยู่ที่คนเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์อยู่เท่าไหร่ เชียงรายโฟกัส July สองแสนสอง นับว่าเยอะนะ เยอะไหมเยอะนะครับ สองแสนสอง นะครับ มาที่เว็บสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำก็คือเว็บของผมเองก็คือชื่อเว็บเกมสยามฟรีนะครับ ก็จะเป็นบอร์ดง่ายๆ หน้าตาสวยสวยงดงามอย่างเงี้ยแหละ ก็ลงง่ายก็มีหมวดหมู่อะไรเงี้ยครับ ก็ถามว่าคนชมอยู่ที่เท่าไหร่ของเดือนที่แล้วนะ สิงหานะ ก็หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะครับ อันนี้ก็ลงได้ลงฟรีได้เช่นเดียวกันนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามกันนะครับสำหรับเทคนิคดีๆนะครับ แล้วผมจะพยายามอัปเดตข้อมูลใหม่ๆในการหาเงินดิจิตอลออนไลน์ให้กับทางคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ